เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้เข้าใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกฉันรู้ งามวันลานั้นไม่อาจย้อนมา มันยังไม่เหลือไป ฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า
สวัสดีครับผมกีตาร์ basic.net นั่นเองครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการเล่นเพลงนะครับ กลับมาของ 2 days ago kids นั่นเองครับเพลงนี้นะครับจังหวะกลองนะครับค่อนข้างจะเด่นนิดนึงนะครับผมก็เลยนะครับจะมาแนะนำนะครับการจับจังหวะนะครับโดยใช้เสียงกลองนะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ในการตีคอร์ดนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมานะครับฝึกจับจังหวะก่อนนะครับ ให้เรานะครับใช้ฝ่ามือของเรานะครับ ตบลงไปที่นะครับตัวท็อปบริเวณด้านหน้าของตัวกีตาร์นะครับ บนกับล่างลักษณะนี้นะครับ จังหวะแรกนะครับ ให้เราตี2ครั้งนะครับ ตีแล้วก็ตบลงไปนะ1 2 3นะครับแล้วก็ตามด้วย1 2 3 4นะครับ1 2 3 1 2 3 4นะครับลักษณะ1 2 3 1 2 3 4นะครับ1 2 3 1 2 3 4นะครับลักษณะนี้นะครับครับต่อไปเราก็จะมาจับจังหวะนะครับ โดยการเปิดเพลงก่อนนะครับแล้วก็ นะครับจับจังหวะตามนะครับ2 3 1 2 3
เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉัน ให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกฉันดูเงียบเหงาวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใคร มีแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง
ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาประยุกต์นะครับจังหวะกลองกับจังหวะการตีคอร์ดอย่างไรได้บ้างนะครับก็คือนะครับ1 1 2นะครับ1 2 3 1 2 3 4เราก็จะมานะครับเล่นนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นนั่นเองนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นครับลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นครับ ลักษณะนี้ครับ ลงลงขึ้นลง ครับการเล่นหนึ่งห้องนะครับก็คือลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นครับ อันนี้คือลักษณะการเล่นเต็มห้องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะการเล่นครึ่งห้องนะครับการเล่นครึ่งห้องนะครับ ในท่อนแรกนะครับก็จะมีในส่วนของนะครับคอร์ด B minor แล้วก็คอร์ด A นะครับ ตรงนี้จะเล่นครึ่งห้องนะครับก็คือเล่นนะครับลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน ลงลงขึ้นแล้วก็ลงลงขึ้น ครับ ในส่วนของนะครับ ท่อนแรกนะครับ คอร์ดที่ใช้เล่นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับคอร์ด D นะครับ คอร์ด F sharp minor ต่อไปก็เป็นคอร์ด B minor ใช่ไหมครับ แล้วก็คอร์ด G คอร์ด G จะเล่นเป็น G นอกตรงนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็คอร์ด D นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ การเล่นจะเล่นเต็มห้องทั้งหมดนะครับ ในท่อนของเพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไรนะครับ ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจนะครับท่อนนี้นะครับจะเล่นเต็มห้องหมดเลยนะครับลักษณะการเล่นตีคอร์ดก็จะเป็นนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลักษณะนี้หมดเลยนะครับ เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันต้องทำใจ นะครับลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของท่อนนะครับว่าจากนี้เธอจะต้องไปนะครับรักของเราคงเป็นไปไม่ได้ตรงนี้นะครับในส่วนของคอร์ด B minor กับคอร์ด A ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเล่นแค่ครึ่งห้องนะครับลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน นะครับลักษณะนี้นะครับ จากวันนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ นะครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้พอเรานะครับเล่นคล่องแล้วนะครับ จังหวะมันก็อาจจะนะครับค่อยๆเพิ่มเติมหรือว่าประยุกต์ใช้ในลักษณะอื่นนะครับเช่นว่านะครับ เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง นะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็นการแทรกจังหวะเข้าไปเพิ่มนะครับจังหวะพื้นฐานที่เรานะครับจับจังหวะได้เมื่อกี้นะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นใช่ไหมครับมันก็อาจจะนะครับแทรกจังหวะเข้าไปนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยเข้าไปนะครับ ลงขึ้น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  ลงขึ้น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 นะครับลงขึ้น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 นะครับลักษณะนี้ก็คือนะครับเราเอาไป จากจังหวะพื้นฐานเมื่อกี้เราเอาไปประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่ง ลงขึ้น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  นะครับลักษณะนี้นะครับยังไงก็ลอง เอาไปฝึกกันดูก่อนนะครับผม นะครับ ถ้าเกิดนะครับจังหวะเมื่อกี้นะครับมันยากไปนิดนึงก็มีอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่มันง่ายนะครับก็คือจังหวะมาตรฐานนะครับก็คือลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงเปลี่ยนนั่นเองครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงเปลี่ยนนะครับอันนี้คือการเล่น1ห้องนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการเล่นครึ่งห้องนะครับ ลงลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนเลยลงลงขึ้นลงเปลี่ยน ลงลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นลงเปลี่ยนนะครับลักษณะนี้ก็ ครับการเล่นครึ่งห้องนะครับ ต่อไปเดี๋ยวข้างในเพลงเดี๋ยวจะนะครับ sample ให้นิดนึงนะกันครับ เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกๆกันดูนะครับขอบคุณครับอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันครับ